กับเรื่องของคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันไปนะครับเเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับความเคลื่อนไหวเรื่องของคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยก็ถูกวิจารณ์เยอะนะครับขณะเดียวกันการโจมตีคุณหญิงพรทิพย์ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะด้วยเหมือนกันนะครับ นะครับก็มีคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณหญิงพรทิพย์เยอะ ด้วยเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันก็มีคนที่วิจารณ์ว่าคนที่ไปทำอย่างนี้กับคุณหญิงพรทิพย์ก็ไม่ไม่เหมาะสมด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตอบยากนะครับว่า จะจะมองเรื่องนี้ยังไงดีนะครับผมคิดว่าเอาอย่างนี้แล้วกันโดยหลักการก็คือว่าถ้าเราจะแสดงออกกับนักการเมืองหรือสวคนที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับการแสดงออกเนี่ยไม่ควรจะเป็นการแสดงออกที่จะไปคุกคามนะครับในเชิงกายภาพเช่น อาจจะไปทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่ควรนะครับเอ่อเรื่องของร้านอาหารเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ถ้าถามผมเนี่ย ประชาชนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารหรือบริการต่างๆเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้บริการเนี่ยถ้าถ้าถามผมเนี่ย มันพูดยากนะครับแต่แต่ถ้าเขาอยากจะแสดงออกเนี่ย ผมว่าเราว่าเขาไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดเรื่องการเมืองยังไงก็ตามจะเป็นคนที่เอ่อไม่ชอบก้าวไกลจะเป็นคนที่ไม่ชอบเพื่อไทยอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเนี่ยแล้วไปร้านอาหารหรือร้านใดร้านหนึ่งในที่สาธารณะ นะครับแล้วก็ประชาชนเขาแสดงว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องถอยนะครับแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไปเถียงกับประชาชนว่าฉันมีสิทธิ์เข้าฉันมีสิทธิ์แสดงออก ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นนะครับ ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์แสดงออก นะครับแล้วถ้าประชาชนเขาแสดงออกเนี่ยนะครับคนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในตำแหน่งสาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องยอมถอยนะครับ ในคลิปของคุณหญิงเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่มันไม่เหมาะสมก็คือมันมีการโต้เถียงกันนะครับระหว่างคุณหญิงและพวกกับประชาชนคนดังกล่าว นะครับ ประชาชนทำเหมาะหรือไม่เนี่ย เถียงกันได้ แต่ผมคิดว่าสำหรับคนที่เป็นบุคคลสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นสว ไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเนี่ยเมื่อไปขอรับบริการนะครับ จากสถานที่ไหนก็ตามที่ ประชาชนเขาเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ แล้วประชาชนเขาแสดงออกว่าเขาไม่พอใจเราเนี่ยนะครับ เราถอยออกมาดีกว่า เราอย่าไปต่อปากต่อคำอย่าไปเถียงว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ให้บริการฉันอย่างนั้นอย่างนี้ คือในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ในแง่กฎหมายเนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์ในการกินนะครับมีสิทธิ์ในการบอกว่าเจ้าของร้านเลือกปฏิบัติเราไม่ได้ แต่ผมคิดว่าในแง่ของการเป็นบุคคลสาธารณะหรือความเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับ ซึ่งคุณหญิงก็เป็นนักการเมืองกลุ่มหนึ่งด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับ มันไม่มีความจำเป็นที่ จะต้องไปทะเลาะกับประชาชนว่าทำไมขอโทษนะครับพูดง่ายๆนะครับ มึงไม่ให้กูกินข้าวร้านมึง นะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้เกิดบรรยากาศแบบนี้ว่าทำไมล่ะฉันอยากกินร้านนี้ทำไมเธอไม่ให้ฉันกินร้านนี้นะครับถ้าประชาชนเขาไม่พอใจเรานะครับ เราไปกินร้านอื่นแล้วจบเรื่องดีกว่าแยกย้ายกันไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะกับประชาชน นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะกับประชาชนถ้าถามผมผมคิดอย่างนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เถียงเรื่องประชาชนมีสิทธิ์ไล่เราหรือไม่ไล่เรานะครับเพราะถ้าเถียงเรื่องสิทธิ์มันจะไม่จบมันจะกลายเป็นว่าการไล่นักการเมืองเป็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าประชาชนเขามีสิทธิ์แสดงออกนะครับ แล้วเมื่อประชาชนเขาใช้ต้องการใช้สิทธิ์ในการแสดงออกเนี่ยถ้าเราเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเราถอย นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปเถียงกับประชาชนหรอกครับว่าฉันจะกินร้านเธอฉันจะกินร้านเธอทำไมเธอไม่ให้ฉันกิน นะครับ ไปเถียงมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับคือเขาเป็นประชาชนนะครับคือคุณไปเถียงว่าฉันจะกินฉันจะกินมันก็กลายเป็นเหมือนเราไปทะเลาะกับประชาชนซึ่งซึ่งเขาก็เป็นคนเลือกเราเข้ามาหรือถึงเขาไม่เลือกเราเขาก็เสียเงินเดือนเอ่อเสียภาษีเป็นเงินเดือนให้เราเข้ามาแล้วผมว่าคลิปนี้นะครับสิ่งที่มันดูไม่เหมาะสมก็คือทั้งทั้งสส นะครับแล้วสวไปเถียงกับประชาชนว่าฉันจะกินฉันจะกินนะ คือ คือการที่เราต้องไปเถียงกับคนแค่เรื่องเราจะกินหรือไม่กินแล้วเกิดความขัดแย้งขึ้นมามันไปทำไปเพื่ออะไรครับโลกนี้มันมีซูชิให้กินอยู่แค่ร้านนั้นร้านเดียวครับหรือประเทศไอซ์แลนด์มันมีมันมีซูชิร้านให้กินอยู่แค่ร้านเดียวนะครับผมว่ามันไม่จำเป็นหรอกครับผมว่าผมว่าไปกินร้านอื่นดีกว่าแล้วจบกันไปนะครับไม่ต้องไปบอกหรอกครับว่าฉันจะกินฉันจะกินทำไมเธอไม่ให้ฉันกิน นะครับคือ คือคือเขาไม่ให้กินนะแล้วจะไปเถียงทำไมอ่ะแล้วก็ไปกินร้านอื่นแค่นั้นเองไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นบรรยากาศว่าเหมือนกับสวกับสสเนี่ยอยากจะเอาชนะประชาชนว่าฉันจะกินฉันจะกินทำไมเธอไม่ให้ฉันกิน นะครับคือเรื่องประชาชนทำถูกหรือไม่เนี่ยอันนั้นไว้อีกเรื่องนึงเลยนะครับเถียงกันก็ไม่จบนะครับมองในแง่เสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์แสดงออกแต่มองในแง่ของการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีมันก็มีประเด็นให้คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วสมมติอ่ะอย่างสมมติผมไปกินร้านอาหารบางร้านแล้วคนที่เขาเป็นเจ้าของร้านเขาชอบรวมไทยสร้างชาติหรือเขาชอบชอบพรรคเพื่อไทยแบบสุดโต่งเขาไล่ผมออกจากร้านเนี่ยเขาทำได้ไหม ถ้าผมโดนเองผมก็คงสะอึกเหมือนกันแต่ผมก็คงไม่ไปเถียง นะครับมีอารมณ์ไหมเนี่ยมีแน่แต่ผมก็คงไม่ไปเถียงว่าฉันจะกินฉันจะกินฉันจะกินนะครับผมก็คงไม่ไปเถียงนะครับดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยแยกสองเรื่องออกจากกัน นะครับเรื่องเจ้าของร้านมีสิทธิ์หรือเปล่าในการไล่เนี่ยนะครับ เรื่องหนึ่งเลยนะครับบางคนบอกว่าเจ้าของร้านมีสิทธิ์ไล่นะครับผมไม่แน่ใจว่าในแง่ในแง่กฎหมายเจ้าของร้านมีสิทธิ์ไล่อะไรแค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่ในแง่ของคนที่ถูกไล่เนี่ยถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยผมว่า ไม่จำเป็นจะต้องไปเถียงนะครับหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องไป ต่อปากต่อคำกับประชาชนนะครับเพราะว่าถ้านักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่เป็นสวอย่างคุณหญิงนะครับหรือสสภูมิใจไทยไปเถียงกับประชาชนว่าฉันจะกินให้ได้เนี่ยมันมันดูเลอะเทอะนะครับมันดูเหลวไหลอ่ะมันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปทะเลาะกันด้วยเรื่องด้วยเรื่องบ้าๆบอๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอฝากเรื่องนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองแบบนี้นะครับนั่นก็คือว่าประชาชนเขาจะไล่เรายังไงก็ตามก็ช่างเขานะครับแต่ว่าเราเนี่ยถ้าเราเป็นนักการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปกินอะไรนะครับถ้าเขารังเกียจเราถ้าเขาไม่พอใจเราเนี่ยเราก็ออกจากร้านเราไปแค่นั้นเองนะครับเราออกจากร้านไปแค่นั้นเองบางท่านบอกว่าเอ่อให้สืบหน่อยว่าเที่ยวฟรีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้เขาไป ด้วยเงินของเขาเองนะครับเขาไปด้วยเงินของเขาเองดังนั้นเรื่องใช้เงินหลวงเนี่ยไม่ใช่นะครับไปด้วยเงินของตัวเองจริงๆนะครับ อ่าหลายคนบอกว่าถ้าเป็นผมผมก็ไล่นะครับก็ คือทุกคนเนี่ยคงจะอยากไล่ถ้าเราเจอคนที่เราไม่ชอบนะครับ คุณนิติพลนะครับบอกว่าการปฏิเสธให้บริการนะครับก็เป็นสิทธิของเจ้าของร้านยกเว้น การปฏิเสธมาจากเรื่องสีผิวเชื้อชาตินะครับหรือว่าเพศสภาพเอออันนี้คุณคุณนิติพลเขาพูดถูกนะครับในกรณีแบบนี้นะครับในกรณีดังกล่าวคือกรณีคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีเหตุผลเอออันนี้คุณนิติพลพูดถูกนะครับว่าตามกฎหมายมันมีประเด็นอย่างนี้อยู่ว่าถ้าเป็นการไล่ด้วยเหตุผลเรื่องเชื้อชาติเรื่องเพศสภาพนะครับหรือเรื่องสีผิวเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่ทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องการเมืองในลักษณะนี้ก็อาจจะมีเหตุผลที่ทำได้นะครับ มันมันมีประเด็นสองประเด็นในเรื่องนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า บางคนบอกว่าอาพูดตรงๆตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีบางคนนะครับที่พยายามจะลากเรื่องนี้เป็นเรื่องของการโจมตีกองเชียร์พรรคก้าวไกลนะครับตัวอย่างเช่นคนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับก็ พยายามลากเรื่องนี้เป็นเรื่องของการการการโจมตีว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคซึ่ง แฟนคลับของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นปัญหานะครับผมผมอาจจะพูดเรื่องนี้บ่อยเพราะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณทางการเมืองที่ไม่ไม่ค่อยปกติแล้วนะครับสำหรับการขยายผลจากเรื่องคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยนะครับเป็นการโจมตีผู้เลือกพรรคก้าวไกลหรืออาจจะเรียกง่ายๆว่ากลุ่มที่ถูก พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลนะครับเรียกว่าด้อมส้มนะครับผมคิดว่าณเวลานี้เราเห็นสัญญาณของกองเชียร์รัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลนะครับหรือว่าสื่อซึ่งมีความใกล้ชิดกับรัฐบาลเนี่ยนะครับ พยายามโจมตีนะครับผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับว่าเป็นคนสุดโต่งหรือว่าเป็นคนหัวรุนแรงนะครับถ้าท่านผู้ชมเพื่อนๆที่อยู่ตอนนี้นะครับเห็น ภาพที่สส รวมไทยสร้างชาติคนหนึ่งโพสต์นะครับก็จะเห็นการชี้เป้านะครับว่าเจ้าของร้านคนนี้นะครับเป็นกองเชียร์พรรคก้าวไกลนะครับ มีการทำภาพเผยแพร่และในภาพที่เผยแพร่เนี่ยก็มีการชี้ไปที่ ชายหนุ่มคนดังกล่าวนะครับว่าเป็นกองเชียร์ พรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็พยายามจะลากอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพสะท้อนของผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่ เหมือนกับเป็นคนที่ไม่ฟังใครเลยนะครับเหมือนกับเป็นคนที่เต็มไปด้วยความก้าวร้าวอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผิดปกติแล้วนะครับเป็นเรื่องผิดปกติแล้วเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของของคนที่มีความคิดทางการเมืองแบบเอ่อแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูภาพเนี่ยนะครับที่มีการเอ่อเผยแพร่กันอยู่ในเวลานี้เนี่ยนะครับไม่ทราบว่าภาพขึ้นบนจอแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูภาพก่อนนะฮะ โอเคนะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับก็ <coughs> มีการเผยแพร่โดยนักการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับสวหมอพรทิพย์ นะครับแล้วก็มีการทำภาพเต็มๆซึ่งเป็นชายหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยนะครับในภาพนี้เนี่ยนะครับคนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคาดหน้าทุกคนหมดยกเว้นชายหนุ่มคนขวาสุดในรูปที่ ถูกปิดตาปิดหน้าอยู่คนเดียว ไม่ได้ปิดตาปิดหน้านะครับผมผมพูดผิดนะครับภาพเต็มๆเนี่ยโชว์หน้าเขาอยู่คนเดียวแล้วก็ชี้ไปว่ามีข้อความว่า ด้อมส้มแพ้แล้วพาลหรือว่าคนเลือกก้าวไกลแพ้แล้วพาลอะไรแบบนี้นะครับคือเป็นข้อความที่เหมือนกับว่าจะทำให้สังคมเนี่ยเห็นว่าคนเลือกก้าวไกลเนี่ยเป็นปัญหาของสังคมนะครับผมว่าอันนี้เป็นสัญญาณทางการเมืองที่มันเริ่มประหลาดแล้วนะครับจริงๆเขาใช้คำแบบนี้เลยว่าด้อมส้มอันธพาล นะครับใช้คำว่าด้อมส้มอันธพาล อ่านะครับเพราะไอ้คำโจมตีประชาชนคนหนึ่งโดยที่เอาภาพเขามาขึ้น ในในในโซเชียลมีเดียของรัฐบาลหรือคนของรัฐบาลว่าประชาชนเป็นอันธพาลเนี่ยผมคิดว่าสำหรับผมนี่คือสัญญาณอันตรายแล้ว นะครับผมคิดว่าสำหรับมันสำหรับผมมันคือสัญญาณอันตรายแล้วเพราะว่า เขาพยายามจะทำให้ประชาชนคนหนึ่งที่ไม่พอใจสวเนี่ยนะครับซึ่งประชาชนมีสิทธิ์จะไม่พอใจสวได้นะครับ แล้วเขาก็เชื่อมโยงพรรครัฐบาลเขาก็เชื่อมโยง คนที่ไม่พอใจสว กับคนเลือกก้าวไกลทั้งหมดแล้วก็ใช้คำแบบเหมารวมว่าคนเลือกก้าวไกลเป็นอันธพาล ด้อมส้มอันธพาลนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสร้าง stereotype การโจมตีว่าคนเลือกก้าวไกลเป็นอันธพาลเนี่ยหมายถึงการโจมตีคนสิบสี่ล้านคนนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยนี่คือสัญญาณอันตรายทางการเมืองแล้ว นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลหรือคนของรัฐบาลนะครับหรือสสของรัฐบาลนะครับหรือลูกน้องของพรรคการเมืองในรัฐบาลหรือสื่อของรัฐบาลนะครับหรือจะเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลเนี่ยเริ่มโจมตีประชาชนกลุ่มที่เห็นแตกต่างกับรัฐบาล อย่างเป็นระบบ อย่างต่อเนื่องใช้คำแบบเหมารวมแล้วใช้คำซึ่งสร้างความเกลียดชังสำหรับผมแล้วเนี่ยสิ่งนี้คือสัญญาณอันตรายทางการเมืองเพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่เริ่มสะท้อนแล้วว่าในรัฐบาลมีคนที่มองว่าประชาชนในชาติเป็นศัตรูในรัฐบาลมีคนที่มองว่าผู้สนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายค้านเป็นศัตรูและในรัฐบาลมีคนซึ่งทำงานอาจจะทำงานกับคนในทำเนียบซึ่งพร้อมจะชี้เป้าว่าคนที่เลือกฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนั้นเป็นอันธพาลคำว่าอันธพาลคือกำจัดได้นะครับคือภัยสังคมชนิดหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้เรากำลังเห็นพฤติกรรมของรัฐบาลที่น่ากังวลมากขึ้นเลยหรือเปล่านั่นคือพฤติกรรมที่กำลังโจมตีว่า คนที่เลือกพรรคก้าวไกล ซึ่งมีทั้งสิ้นสิบสี่ล้านคน มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงอะอย่างแม่ผมเนี่ยรอบที่แล้วก็เลือกก้าวไกลเมื่อก่อนเลือกประชาธิปัตย์ แม่ผมปีนี้เก้าสิบสองแล้วเนี่ยกลายเป็นคนเข้าข่ายด้อมส้มอันธพาลไปแล้วเหรอครับ คำพูดแบบด่าเหมารวมประชาชนที่เห็นต่างกับรัฐบาลแบบนี้ทำได้ครับสำหรับคนเป็นรัฐบาล นะครับผมว่าสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดในยุคนี้คือวันนี้เนี่ย การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยพรรคฝ่ายพลเอกประยุทธ์จับมือกับพรรคเพื่อไทยแล้วมันกลายเป็นขั้วอำนาจใหม่ และพฤติกรรมของฝั่งพลเอกประยุทธ์ที่เคยมีการโจมตีประชาชนที่เห็นต่างกับรัฐบาลเนี่ย วันนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่รัฐบาลซึ่งมีเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยจะขานรับพฤติกรรมนี้หรือเปล่า นะครับเราจะเห็นการกลับไปโจมตีประชาชนที่เห็นต่างกับรัฐบาลอย่างเป็นระบบหรือเปล่า คือเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติโจมตีก้าวไกลเนี่ยผมเข้าใจได้ แต่ถ้ามันไปถึงจุดที่คนของพรรครัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยโจมตีประชาชนซึ่งไม่ได้เลือกรัฐบาลอันนี้ไม่ได้แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่รัฐบาลหรือคนของรัฐบาลเริ่มโจมตี คนที่เลือกพรรคฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล เมื่อนั้นสังคมเสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรง นะครับเมื่อนั้นสังคมเสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรงดังนั้นนะครับอยากจะให้เรื่องนี้นะครับ ทางฝั่ง ผู้ที่มีอำนาจในรัฐบาลนะครับ พยายามส่งสัญญาณเตือนคนของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อซึ่งใกล้ชิดรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองในรัฐบาลจะพรรคไหนก็ตามและเตือน ลิ่วล้อของนักการเมืองหรือลิ่วล้อของรัฐมนตรีทุกคนในรัฐบาลว่า อย่าทำให้ความไม่พอใจที่ท่านมีต่อพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับมันลุกลามเป็นการโจมตีประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลไปด้วย อย่าทำให้มันลามไปจนถึงขั้นนั้น เพราะไม่ว่าประชาชนเขาจะเลือกพรรคก้าวไกล หรือเลือกพรรคเป็นธรรมหรือเลือกไทยสร้างไทย ในที่สุดทุกคนคือประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ นะครับในที่สุดทุกคนเนี่ยคือคนเสียภาษีให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ทำงานในฐานะรัฐบาลเนี่ยมาจากประชาชนทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เลือกท่านนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้เลือกท่าน มันมาจากประชาชนทุกฝ่าย นะครับ ไม่ได้มาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว นะครับดังนั้นไอ้ความเห็นต่างระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านเป็นเรื่องปกติการโจมตีทางการเมืองเป็นเรื่องปกติแต่อย่าให้เริ่มเกิดสัญญาณที่คนของรัฐบาล พรรครัฐบาลนั้นเริ่มโจมตีคนฝ่ายที่เห็นต่างกับรัฐบาลแบบเหมารวม คำว่าด้อมส้มอันธพาลคือการโจมตีคนเลือกก้าวไกลแบบเหมารวมว่าเป็นอันธพาล อ่ะอย่างท่านผู้ชมคุณ เจ เอ็ม บอกว่าส้มทั้งบ้านแปดคะแนนค่ะผมว่าอย่างคุณ เจ เอ็ม ทั้งบ้านแปดคะแนนค่ะคงมีทั้งผู้ใหญ่คงมีทั้งวัยรุ่น แล้วเขาไปทำอะไรผิดอยู่ดีคุณไปสาดคนว่าเขาเป็นอันธพาลคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอะครับแม่ผมเก้าสิบสองนะครับ เคี้ยวข้าวยังไม่ค่อยไหวแม่ผมเป็นแก๊งอันธพาลไปแล้วเหรอครับ คนของรัฐบาลสร้างวาทกรรมแบบนี้ไหวเหรอครับ มันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆนะครับที่ที่มันเริ่มเห็นบรรยากาศที่ผมคิดว่าถ้าท่านผู้ชมเคยฟังในรายการต่างๆที่ผมคุยกับนักวิชาการเช่นอาจารย์ปริญญาหรือว่านักวิชาการท่านอื่นๆเนี่ยสิ่งที่เรากังวลกันที่สุดก็คือเราจะเห็นการจับมือกันนะครับของ กลุ่มคนเสื้อเหลือง นะครับแล้วกลุ่มคนที่สนับสนุนบางพรรคนะครับอาจจะเป็นคนเสื้อแดงบางส่วนเนี่ยนะครับโจมตีคนเสื้อส้มมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะครับอาจารย์นันทนาเคยบอกไว้นะครับว่าการเมืองวันนี้จะเป็นเรื่องของเหลืองบวกแดงบวกเขียวไล่ตีส้ม ถ้าเป็นการไล่ตีในเชิงการต่อสู้ทางการเมืองไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเป็นการไล่ตีนะครับในเชิงของนะครับการ คุกคามทางการเมืองต่อประชาชนที่เลือกก้าวไกล ถ้าอย่างนี้เนี่ยอันตราย เพราะมันแปลว่าประเทศไทยจะกลับไปสู่สถานการณ์คล้ายๆสมัยปี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ที่ยุคนั้นใครเลือกเพื่อไทยก็ถูกโจมตีว่าเป็นคนเสื้อแดงเป็นแก๊งล้มเจ้าเป็นแก๊งเผาบ้านเผาเมืองนะครับเป็นภัยสังคมเป็นควายแดง ประเทศไทยเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับที่ครั้งหนึ่งคนที่เลือกเพื่อไทยเนี่ยเคยถูกโจมตีว่าเป็นควายแดงเป็นแก๊งเผาบ้านเผาเมืองนะครับ เป็นคนที่เมื่อยิงทิ้งแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไป Big Cleaning Day ไปช่วยกันล้างเลือดคนเสื้อแดงทำลายหลักฐานให้หมดได้เพราะวันนี้เนี่ยอย่าให้กระบวนการนี้มันกลับมาอีก นะครับการโจมตีคนเลือกก้าวไกลเนี่ย พรรครัฐบาลทำไม่ได้ เพราะเขาจะเลือกก้าวไกลหรือไม่เขาก็เป็นประชาชนนอกจากนอกจากพรรครัฐบาลจะทำไม่ได้แล้วเนี่ยสื่อซึ่งใกล้ชิดพรรครัฐบาลก็ต้องไม่ทำด้วย เพราะเมื่อสื่อซึ่งใกล้ชิดรัฐบาลทำเนี่ยมันก็จะถูกตีความว่ารัฐบาลยักคิ้วหลิ่วตาให้ทำ เมื่อสื่อซึ่งใกล้ชิดรัฐบาลทำคนก็จะตีความว่ารัฐบาลเนี่ยแหละเป็นคนยักคิ้วหลิ่วตาให้ทำ มันก็จะกลายเป็นการตีความต่อไปว่ารัฐบาลเป็นฝ่ายซึ่งยั่วยุให้คนในชาติเนี่ยเกลียดกันขัดแย้งกัน แล้วทำให้คนซึ่งเลือกก้าวไกลสิบสี่ล้านคนกลายเป็นศัตรูของชาติ ซึ่งผมเชื่อว่าคนเลือกก้าวไกลสิบสี่ล้านคนไม่ใช่ศัตรูของชาติอย่างแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสัญญาณอันตรายนะครับในกรณีของคุณหญิงพรทิพย์ที่เราเริ่มเห็นการเมืองแบบเสี่ยมนะครับการเมืองแบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับการเมืองแบบที่ ทำเหมือนคนไทยเป็นศัตรูกันหากเลือกพรรคการเมืองแตกต่างกันเนี่ยนะครับมันกำลังกลับมานะครับจากกรณีคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยมันกำลังกลับมาเป็นเรื่องอื่นๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเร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 าคุยเรื่องนี้เราเอาให้ชัดนะครับประชาชนจะแสดงออกกับสวนักการเมืองยังไงก็ตามเนี่ยประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงออก แต่อย่า อย่าถึงขั้นคุกคามทางกายภาพนะครับอย่าถึงขั้น ชี้หน้าด่าเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยไม่ต้องมา ต่างคนต่างอยู่ ประชาชนมีสิทธิ์พูดได้แต่สำหรับนักการเมืองสวหรือสสเองก็ตามนี่ใครตำแหน่งกันคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยครับถ้าคุณเจอประชาชนพูดใส่คุณแบบนี้ คุณอย่าเถียงนะครับคุณคุณไม่ต้องไปตอบโต้คุณยอมกลืนเลือดนะครับแล้วคุณเดินหนีออกไปนะครับคุณแยกทางเลยดีกว่านะครับต่างคนต่างอยู่กันไปไม่จำเป็นนะครับจะต้องไปไปเถียงกับประชาชนแบบที่เราเห็นในคลิปนี้ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นนะครับไปกินร้านอื่นนะครับเรื่องต่างๆจะได้จบลงนะครับ อย่ามาทะเลาะกับประชาชนว่าฉันจะกินร้านนี้ฉันจะกินร้านนี้ทำไมเธอไม่ให้ฉันกินไร้สาระนะครับเอาเวลาไปทำเรื่องต่างๆที่ที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่าจะมาทะเลาะกับประชาชนว่าฉันจะกินฉันจะกินฉันจะกินนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของ